สวัสดีครับทุกคนตอนนี้อยู่ริมน้ำโขงนะครับ อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย ตั้งใจว่าจะมากินอาหารญี่ปุ่น เห็นเขาแนะนำมาบอกว่ามีร้านเปิดที่เชียงแสน ขับรถมาถึงจากบ้านวน วนแล้ววนเล่าไม่เจอ เลยโทรกลับไปถามน้องที่บ้านเพราะ มีคนแนะนำมา ปรากฏบอกว่าร้านปิดครับโอ้โห ดันด้นขับรถมา30 กว่าโล วันนี้ก็เลย ได้มานั่งที่ริมโขง นะครับเดี๋ยวพาไปชมวันนี้นั่งอยู่ร้าน โจรสลัด เดี๋ยวไปดูกัน ตรงริมโขงนะครับหน้าถนนเส้นที่ว่าการอำเภอเชียงแสนซึ่งติดกับ สถานีตำรวจเชียงแสนนะครับ ก็จะมีร้านขายอาหารตอนเย็น เยอะแยะนะครับเรียงราย ตามถนน เส้นเชียงแสนแม่สาย วันนี้ผู้คนไม่คึกครื้นเท่าไหร่นะผมว่าเพราะว่าเมื่อกี้ฝนตก แต่ที่นี่ไม่รู้นะตอนผมขับรถมาจากบ้านที่แม่สายแถวนี้ก็มีฝนตกตลอดทางนะแต่ผมตามหลังฝนมา ตรงโน้นนะครับเป็นสามเหลี่ยมทองคำจะเป็นตึกฝั่ง ของ ทางลาวนะครับ มีแพลนวางไว้ว่าจะข้ามไปเที่ยวเหมือนกันแต่ยังไม่ได้ไป กำลังติดต่อสอบถามพรรคพวกสมาชิก ตำรวจ ตม.ว่าข้ามไปได้หรือเปล่า น้ำโขงก็บรรยากาศดีนะครับที่เชียงแสนตอนนี้ รู้สึกว่าน้ำจะขึ้น น้ำแดงเถือกเลย สำหรับตรงโน้นนะครับไกลๆเป็นพระธาตุผาเงา โน่น
หาเงา
น่าจะเห็นอยู่นะครับ แต่ในมอนิเตอร์นี่ผมมองไม่เห็นละมันเล็กเกิน นี่ก็เป็นเมนูนะครับ หลากหลาย
ยืนนี่พอเหรอยืนนี่พอเหรอ ยืนแล้วลูกยืนทำยืนทำลูกไปไหน
ก็สั่งไปไม่กี่อย่างนะหิวข้าว เพราะว่านั่งนานก็จะมืดเดี๋ยวจะกลับบ้านอีกนี่เดี๋ยวผมชิม สั่งอะไรนะมีย่างรวมนี่เป็นไส้ สั่งย่างรวมมา ได้ไหมเนี่ยโฟกัสไหมเนี่ย ใช้มือไหลหยิบอ่ะ
น้ำเนาะ
อาหารออกช้าหน่อยนะครับเพราะว่า ดูแล้วมี 2-3 โต๊ะ แขกเขาลูกค้าเขาเยอะ ตรงนี้ผมสั่งมาเป็น อะไรนะ ส้มตำคอหมูย่างเมื่อกี้มีอะไรนะสั่งไป3อย่างส้มตำคอหมูย่างย่างรวม อีกอันนึงผมสั่งเป็นตับหวานนะครับ นี่เดี๋ยวจะชิมส้มตำคอหมูย่างนะเมื่อกี้ชิม หมูย่างที่อยู่ในส้มตำไปแล้ว ก็อร่อยนะครับ ส้มตำคอหมูย่าง ริมโขง เนี่ย กินไปเน้นบรรยากาศ ลาวน้ำโขง
พ่อลูกมันเป็นไซ
สำหรับจานนี้เพิ่งมานะครับ เป็นยำตับหวาน ถ้าพูดถึง ในการสั่งอาหารก็ถือว่ามาช้าหน่อยนะ อาหารขาดช่วง นี่เดี๋ยวจะชิมตับหวานยำตับหวาน ตับหวานชิ้นใหญ่ไปหน่อยนะ ตอนนี้บรรยากาศกำลังดีนะครับ เวลาทุ่มกับ10 นาทีเลยลุกขึ้นมาเพื่อจะเก็บแสง Twilight มาฝากให้ทุกคนได้ชมแสงสวยๆของเชียงแสนยามเย็น ในค่ำคืนนี้นะครับ นี่นะครับเรานั่งกันอยู่ร้านตรงนี้ ก็ดูผู้คนมาไม่ขาดสายนะที่ร้านอะ คนมาสั่งกับข้าวกลับบ้านบ้าง เดี๋ยวผมจะพาไปชม แสง ยามเย็นแถวนี้สักหน่อยหนึ่ง อุ้ยไม่ได้ใส่แมส สำหรับบรรยากาศที่เชียงแสนก็จะอยู่อย่างนี้แหละเมืองเขาเป็นเมืองสงบนะครับ เงียบๆ อยู่กัน แบบสงบสงบมันก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งนะ นี่พามาเดินนะครับนี่ชื่อร้านอะไรนี่ ครัวเจตนาเจ้าเก่า ผู้ร้านนี้คนเยอะ ทุกทีก็มาถือว่ามากันบ่อยอยู่นะ นี่ร้านน้องเกมน้ำหวาน เดี๋ยวเรามาดู คนเยอะ
อันนี้แหละอันนั้นแหละ ไม่จะลองสูตรใหม่
ดูเขาทำข้าวผัดนะครับเมื่อกี้สั่งข้าวผัดเพิ่มไป แล้วก็สั่งข้าวผัดกุ้งมาปิดท้ายอีกจานหนึ่ง นี่ ดูนะครับข้าวผัด โน่นี่ดูกับบรรยากาศก็มืดแล้ว วันนี้ติดขัดเล็กน้อยนะครับติดเจ้าตัวเล็ก มีค่าเสียหายเมื่อกี้ ทั้งหมดรวม370 บาทนะครับ มียำตับหวานมีส้มตำคอหมูย่างมีย่างรวมแล้วก็ข้าวผัดกุ้งแล้วก็โค้กอีกหนึ่งครับน้ำแข็งอีกหนึ่งถัง สำหรับใครว่างเว้นนะครับอยากมาพักผ่อนผมก็ แนะนำนะครับ ที่เชียงแสนนะครับนั่งชมโขงกินข้าวเย็นไปแต่ถ้ามาค่ำแล้วก็เนี่ยอย่างตอนเนี้ยนะครับ มองไม่เห็นอะไรละสองฝั่งโขงมืดตึ๊ด วันนี้คงขอตัวแค่นี้นะครับ ขออนุญาตกลับบ้านก่อนยังไงก็ติดตามกันนะครับ ฝากไว้ด้วยก็แล้วกัน ไปไหนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ แบกของพลุงพลัง